สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel จะพามากินยำขนมจีนหน้าโรงเรียน เขาบอกว่า
น่ากินมากอ่ะ
แซ่บมาก เราต้องลอง
แล้ว ลองโอเค
เราก็กินคำใหญ่ไม่ได้ไงปากเราเล็ก
เหรอ
เราก็จะเอาแบบเบาๆเบาๆนะ
โอ้ยดูเส้นซะก่อน
เยิ้ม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 
ดูเผ็ดอ่ะ
ยั่วยั่ว เยิ้มเยิ้มยั่วยั่ว
เหมือนจะเผ็ดนะคุณเอง โอ้เป็นไงรสชาติ ใส่น้ำปลาร้าป่ะเนี่ย อย่าถามใช่ไหม
จะเหลืออุ๊ยอร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
เออ
โอ้ทุกคนด้วยนะ
เปรี้ยวหวานเผ็ดกำลังพอดีเลยอ่ะ
กลมกล่อมทุกรสใช่ไหมคะ
กลมกล่อมมาก
อืมคุณเองคิดว่ากี่คำหมดอะ
แซ่บของจริง
เอ็งเห็นเขาไหมเขาอยู่
คุณเองตักขนาดนี้
หันมา
หลายคำอ่ะ
หลายคำเรา
อีกคำหนึ่งชิมคำที่สอง
ค่ะชิมคำที่สองยังไม่รู้รสเหรอชิมคำที่สอง
กับเอ็งสวัสดี
อืม เป็นยังไงยังไง
แซ่บมาก
แซ่บมาก
รสจัดมาก
รสจัดเหรอ
อร่อย
ชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ ไหนหนึ่งคำทุกคนขอชิมก่อนดิ
ใช่ อ๋อถ้าเกิดว่าคนอื่นเห็นมันจะไม่ได้
หุย
กินยั่วๆอุ้ยเส้นเล็กอ่ะเส้นแบบ
เฮ้ยอร่อย เส้นนุ่มมาก
เส้นแบบเส้นเป็นขนมจีนเส้นเล็กนะทุกคน
เป็นขนมจีนเส้นเล็กและเส้นนุ่มมาก
แต่เส้นนุ่มมากอ่ะเดี๋ยวขอหม่ำก่อนนะทุกคน
เป็นไง
อือหือ
เปลี่ยนให้
รสแบบกลมกล่อมมากอ่ะ
อุ้ยอร่อยมาก
นี่ขนาดให้รสพริกนะ
นี่ทุกคนนี่ขอหมูยออีกหนึ่งคำ อ่ะให้คุณเหน่งละ อืม รสชาติอร่อยมากทุกคน
จะบอกเผ็ดออกหู
เผ็ดออกหูใช่
เผ็ดออกหูเลยอ่ะแต่อร่อย
เอ็งเห็นเขาไหมเขาอยู่ด้านหลัง
เราจะดูกันจนหมดเลยเหรอ
ด้านหลังโอ้เห็น
ยังไง
จะดูกันจนหมดเลยอ่ะ
ก็จะดูว่าคุณเหน่งจะกินกี่คำหมด
เอ้ยหลายคำอยู่
ทำอะไร จะทำอะไร อยากไปกันไหม
คนเยอะใช่ไหมคุณเหน่งเพิ่งได้เนาะ
อืม
จริงๆจะรีวิวคือเด็กๆอ่ะกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะเนี่ยเด็กๆกินก๋วยเตี๋ยว
ขอตะเกียบนะ
<coughs> พันวาสวัสดีก่อนสวัสดีช่องก่อนสวัสดีค่ะพันวาค่ะแล้ว
สุพรรณวาค่ะ
พันวาค่ะสวัสดีครับออกัส
สวัสดีครับ
ออกัสครับติ
ออกัสครับ
ออกัสติดเล่นเกมนะทุกคนดูก่อน
มันเป็นช่วงพักไง
แล้วกัสกินข้อเป็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวช่วย
อร่อยไหมออกัสก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมครับอร่อยมากใช่ไหมเห็นไหม พาเด็กๆกินก่อน
อ้าวอิงโกะ
หน้าโรงเรียนเราก็มีของอร่อยเยอะแยะเลยเนาะ
หน้าโรงเรียนเรามีของอร่อยนะแล้วคราวนี้คุณเองอ่ะเขากินก๋วยเตี๋ยวแล้วอ้าวเพื่อนเพื่อนชื่ออะไรอ่ะเพื่อนมาทักชื่อ
เพื่อนเหรอ เออ เพื่อนชื่ออะไร
คิมโกะค่ะ
อะไร อุ้ยน่ารักมากเลยนะทุกคน
อืม
คราวนี้ก็คือเรายังไม่เคยกินยำขนมจีนเนาะก็เลยให้คุณเหน่งชิมนะ
ใช่
เงินเหลือ 100
แล้วก็ อัดคลิปโชว์พวกเราเลยดูทุกคน อืมยั่วๆสี่คำละ
กิน สี่คำละ
แต่ว่าถ้วยละ20 บาทเนาะ
อืม
คือพอกินพอกินก็คือแบบ เยอะด้วยแล้วก็ราคาไม่แพงนะทุกคนก็คือ
แล้วอร่อยด้วย
อร่อยด้วยที่สำคัญนะคะก็คือ
คือแซ่บมากอ่ะ
อะไรเขาจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ
จะบอก
ราคานักเรียนเนาะ
ราคานักเรียน คุณครูก็กินได้กินราคานักเรียน
คุณครูก็กินได้คุณครูกินก่อนกลับบ้านเลยทุกคนประหยัดตังค์
จะบอกว่าขนมจีนอร่อยมาก เนื้อดีมากอ่ะ
อือหืออือหือ นี่ตั้งแต่กินกินจนจะหมดแล้วนะทุกคนยังไม่หยุดชมเลย แล้วก็หมูยอก็เยอะอยู่นะทุกคนเนาะ
ช้อนเล็กไป ใช่
แล้วคือเราชอบกินผักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เครื่องเยอะ
เครื่องเยอะมากแล้วทุกคนเนี่ย
เหมาะเจาะมาก
เหมาะมากอ่ะอ่ะอ้ำคำนี้ให้คุณเองเลย
สุดยอด
ก็คือ ก็ใกล้หมดแล้วแหละ ก็คือลองท้องก่อนเนาะคุณเหน่งเพราะว่าสอนก็เหนื่อยเนาะแล้วก็
เบาๆ อืม
เราก็ไม่รู้ว่ากลับบ้านไปแม่ทำอะไรให้กิน กินอีกไหมก่อน
ถ้ามีน้ำพริกก็กินนะ
ใช่ถ้าเรามีน้ำพริกผักลวกอะไรเงี้ยเนาะเราก็กินต่อนะทุกคนเพราะว่า
อืม
เราชอบกินผัก <coughs> ผักจิ้มน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าแม่ทำน้ำพริกปลาร้านี่อดใจไม่ไหวเลย เออแต่ก็ไม่ค่อยได้กลิ่นปลาร้าเท่าไหร่นะแต่ก็อร่อยเนาะ
ใช่ คือปลาร้าดีมาก
อือหืออือหือ
ต้องไปดูไหมใช้ปลาร้าอะไร
อืม
อุ้ย ตอนนี้ออกหูมากเลย
เผ็ดใช่ปะเพราะสีอ่ะสีหน้าเผ็ดอ่ะ
อืม
เราชิมกับเขาไปสองคำเนาะก็คือ วุ้นเส้นอะไรนะเส้นหมูจีนคำหนึ่งแล้วก็หมูยอคำหนึ่งก็เผ็ดแล้วนะทุกคนเพราะว่าเรากินเผ็ดมากไม่ได้เพราะเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะกรดไหลย้อนเนาะกินเผ็ดไม่ค่อยได้
อืม
ไปหาปืนหน่อย
โอเค เดี๋ยวให้คุณเหน่งกินแล้วก็ปิดคลิปไปแล้วกันทุกคน ดันแทนแท
อืม
นหมดยั่วๆค่ะ หมดแล้วค่ะ ทุกคนหมดแล้วอ่ะปิดคลิปเลยค่ะ เดี๋ยวให้เคี้ยวนิดนึงก่อน
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์
Subscribe ด้วยนะคะ
Subscribe ให้
ให้น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel บ๊ายบาย
น้ำหนึ่ง Story Channel บ๊ายบา ย โอเค